เราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบกันจ้า มันเป็นเรื่องราวดีๆที่เราจะประหยัดเงินด้วยแล้วเราก็สวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณบารอคต้าค่ะ วันนี้ชื่อคลิปคือบอกเลยว่าเราจะมาเอาใจคนที่งบประมาณความสวยตรงเนี้ยจำกัดเพราะเราจะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางหลักสิบกันจ้า ตอนแรกเนี่ยก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะจะเอาหลักร้อยแต่พอนั่งคำนวณไปคำนวณมาเฮ้ยหลักร้อยอาจจะทำให้คนอื่นลำบากมากเกินไปหรือหลายๆคนรู้สึกว่าคุณแม่มันมีความสิ้นเดือนสิ้นใจหนูขอถูกกว่านี้ได้ไหมได้วันนี้เลยเอาการแต่งหน้าแบบแต่ละชิ้นเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยบาทแต่ละชิ้นนะแต่ละชิ้นนะไม่ใช่ทั้งหมดรวมกันไม่ถึงร้อยนะอันนั้นก็เกินไปเพื่อที่ทุกคนจะได้ค่อยๆซื้อค่อยๆเก็บอะไรเงี้ยเก็บวันละร้อยสองร้อยก็สามารถประกอบร่างแล้วก็ได้หน้าหนึ่งหน้านะคะซึ่งเมคอัพวันนี้ที่เราจะแต่งเนี่ยตอนแรกเราแต่งเป็นสายฝอแต่พอคิดไปคิดมาแล้วอืม ทุกคนน่าจะอยากให้มันดู soft ๆใสๆดู feel feel เกาหลีนิดนึงแล้วก็ไม่ยากมือใหม่แต่งได้ที่สำคัญคือเครื่องสำอางก็หาซื้อง่ายตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปหรือว่าร้าน beauty store ต่างๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่า budget ของมันก็คือชิ้นละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทพูดเลยว่าคุ้มมากๆแล้วก็แต่งออกมาแล้วคือได้เรื่องได้ราวฝุดๆไปเลยแล้วก็ที่สำคัญคือเผื่อน้องๆนักศึกน้องๆมัทธา ยมเว้นทำไมวะเออนั่นแหละจะเอาไปลองแต่งกันดูนะคะก็จะได้ไม่ต้องไปเบียดเบียนเงินค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นมากแต่ว่าสิ่งที่แต่งออกมาแล้วของที่ใช้คือเป็นของคุณภาพแบบว่าเลิศมีสิบได้ร้อยมีร้อยได้พันและแน่นอนนะคะว่าสปอนเซอร์ในคลิปนี้คือพูดเลยว่าเป็นสิ่งที่เข้ากับดิฉันช่วงนี้มาก <sighs> คือยายบาร็อคต้าเนี่ยในช่วงในวันที่กำลังจะถึงศึกแดงเดือดเนี่ยเธอสังเกตดูคางของฉันก็คือจะเป็นสิวง่ายนั่นเองนะคะแล้วก็วันนี้สปอนเซอร์ของเราคือมันเหมาะมากเพราะเขาดูแลเรื่องสิวมาตลอดแต่วันนี้เขาออกของใหม่ค่ะออกของใหม่ที่แบบว่ามัน work มากแล้วราคาเป็นมิตรจนทำให้ฉันต้องมาแต่งหน้าหลักสิบในวันนี้นั่นคือ The Original Anti Acne บี บี Cream นั่นเองนี่เป็นซองแบบนี้เลยถ้าจริงๆแล้วใครเดินร้านสะดวกซื้อหมายเลขเจ็ดเนี่ยเราจะเห็นว่า The Original เขามีหลายอย่างมากมายอ่ะถ้านึกไม่ออกขอภาพค่ะภาพประกอบปึ้งอ่ะถ้าขึ้นภาพประกอบอย่างนี้ก็คือผิดภาพของ The Original เออเขามีหลาย product มากจริงๆที่ทุกคนแบบเห็นกันบ่อยๆก็จะเป็นพวกผลิตภัณฑ์สิวทรงสิวเซียนคือเรื่องสิวเน้นๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รอบนี้เขามาแบบของใหม่แบบล่าสุดมันคือ บี บี Cream แต่ว่าความน่าสนใจมันคือว่ามันทำมาสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะหรือว่าคนที่กังวลว่าแต่งหน้าไปแล้วหน้ามีความเป็นสิวง่ายแน่นอนเป็นสินค้าออกใหม่ที่เพิ่งวางเลยถ้าใครตอนนี้หาซื้อได้ก็แนะนำว่าให้รีบหาซื้อเพราะมันอาจจะแบบว่าโซตือเอาถึเพราะว่าเขาใช้มารอบนึงแล้วถึงได้บอกว่ามันน่าสนใจ เป็น feel บี บี ครีมที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวง่ายแล้วก็ผิวแพ้ง่าย จริงๆ ถ้าใครไม่ได้เป็นสิวแล้วอยากจะใช้แต่ว่าเป็นคนที่มีผดผื่นขึ้นง่าย อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วตัวนี้คือมีกันแดดมาด้วย ดังนั้นเวลาใช้ไปแล้วปุ๊บก็จะรู้สึกว่าอุ่นใจสบายจิตแบบว่าเอ้ยมีกันแดดมาด้วยนะอะไรอย่างนี้อะระหว่างที่พูดจะเล่าให้ฟังแล้วก็จะลงไปด้วยนะคะเผื่อทุกคนจะได้เห็นประสิทธิภาพไปพร้อมๆกันนะ ซึ่งราคาก็คือเป็นตัวเปิดที่เลิศมากเพราะว่าซองนี้แค่ซองละ สี่สิบเก้า บาทถูกมากมันเป็นเรื่องราวดีๆ ที่เราจะประหยัดเงินด้วยแล้วเราก็สวยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองลงที่ผิวให้ดูกันดีกว่า เพราะว่าเขาบอกเลยว่ามันปกปิดเวอร์เวอร์คนเป็นสิวจะได้รู้เนี่ยอย่างต้าก็จะมีรอยสิวเห็นปะปะปะปลายปลายกุ๊ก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 เนี่ยเดี๋ยวดูเลย มาเขาจะมีสีเดียวนะ แต่จะบอกว่าเป็นสีที่ทาไปแล้วมันจะเข้ากับสีผิว แล้วก็ปรับให้ผิวเรามีความสว่างขึ้นประมาณสักหนึ่ง step จะใช้นิ้วในการเกลี่ยก็ได้ แต่ว่าบังเอิญคุณก็รู้ว่าดิฉันไม่ชอบให้นิ้วเปื้อนนะคะต้าก็จะใช้พัฟนี่แหละในการตบตบตบหรือว่าใครใช้ฟองน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าแปรงก็ได้เหมือนกันนะคะ เราใช้วิธีรัดบีบลงเลยแบบนี้นะคะ เนื้อ บี บี มันจะมีความแบบบางเบา ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้ไปแล้วมันจะมีความหนักหนึกอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดูเนี่ยเป็นรอยสิวชัดเจนเดี๋ยวดูนะ เห็นปะแล้วสีคือไม่โดด แล้วฉันจะบอกเลยว่ามันกันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ควบคุมความมันด้วยนะคะ ใครที่กลัวว่า
มันจะมันเกินไปไหม มันจะทำให้หน้าเราเยิ้มไหม
ตัวนี้คือเขามี feel รับประกันมาเลยว่า มันไม่ทำให้หน้าเยิ้มกับหน้ามันโว้ยแล้วเกลี่ยง่าย ไม่ได้มี feel ว่ามันจะต้องใช้ทักษะอะไรในการทาดูดิ ก็คือปกปิดเลย แล้วหน้าคือแบบเนียน แล้ว finish สุดท้ายมันจะแห้งออกมา มันจะมีความ matte นิดนึงนะคะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเราลง skincare เยอะก็อาจจะมีความแบบเหมือนเงาทะลุมาแบบนี้ได้ แต่มันไม่ได้ทำให้หน้ามันนะ อันนี้เข้าใจให้ตรงกันก่อน แล้วมีกันแดด เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ สามบวกค่ะ นั้นๆเดี๋ยวลงให้ดูครึ่งหนึ่งจะได้รู้มันแบบเป็น way ไหนเนาะ แล้วในเนี้ยเขามีพวก Tea Tree Oil ด้วยที่ช่วยในเรื่องของการเป็นสิวโดยตรง แล้วก็ต้านพวกแบคทีเรีย พวกสมานแผลเชื้อสิวอะไรต่างๆ คือ Tea Tree Oil จะช่วยได้หมดเลยนะ ถ้าใครได้ยิน Tea Tree Oil บ่อยๆ ก็จะเห็นว่ามันจะเป็นน้ำมันที่ช่วยทำให้สิวของเรามันมีความสงบลง แล้วก็มี centella ตัว centella ก็ช่วยกระตุ้นพวกอีลาสตินในผิว คอลลาเจนก็ช่วยในเรื่องของการลดรอยต่างๆ แล้วก็พวกจุดด่างดำเงี้ยให้ผิวมันดีขึ้น ดูดิ ผิวเนียนแบบ ดูดิ เนียนเลย แล้วรอยดงรอยแดงตรงปีกจมูกเห็นปะฝั่งเนี้ย before พอทาปุ๊บหายเกลี้ยง แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่ก็ค่อนข้างจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะนั่นคือซัลเฟอร์นั่นเอง เป็นสิ่งที่จะช่วยดูดซับความมันบนผิว แล้วก็พวกสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยเพราะว่าสิวมันคือเกิดจากสิ่งสกปรกใช่ไหมตัวนี้มันจะเข้าไปดูดความสกปรกออกมา แล้วก็ช่วยให้สิวนั้นมันสงบเงียบลงอะไรอย่างนี้ ตรงไหนที่เป็นรอยสิวชัดๆเราก็เอาตัว the original ของเรานี่นะคะ ทับลงไปอีกหนึ่งชั้นเห็นปะมันก็จะปิดได้เนียนเลย อันนี้คือแบบ layer ที่สองตรงช่วงบริเวณสิวเท่านั้นก็พอนะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยไป เรียบร้อยให้ดูอันนี้คือ before มันก็จะมีพวกรอยแดงจากสิว แล้วก็รอยดำจะมีบ้าง แล้วก็อันนี้คือ after จากการใช้นี่ค่ะ คุณ The Original Anti Acne บี บี Cream เออเห็นปะไม่ได้ลงคอนซีลเลอร์เลย สังเกตว่าพวกรอยแดงจากสิวต่างๆ เห็นว่าตอนแรกจะมีเยอะมาก แต่ตอนนี้คือหาย มันอาจจะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เวอร์ขนาดนั้น เธอต้องเข้าใจคำว่ามันเป็น บี บี ก่อนนะ แต่จะบอกเลยว่าปกปิดประมาณนี้พอแล้วสำหรับต้ารู้สึกว่าประมาณนี้โอเค ในส่วนที่อยากที่ให้ปิดเพิ่ม เราก็จะลง tap บี บี เพิ่มไม่ได้ หรือว่าจะลงคอนซีลเลอร์ก็ได้นะคะ แล้วปิดใต้ตาคือรอยคงรอยคล้ำคือหายเลย รอยแดงข้างจมูกเห็นปะหายไปเลย แล้วจริงๆอยากให้เห็นใกล้ๆนะว่าเบลอไปเลย เพราะว่ามันสามารถเบลอผิว แล้วก็ปกปิดไปด้วยเบลอผิวไปได้ด้วยในเวลาเดียวกัน สี่สิบเก้า บาทคุ้มมาก แล้วเกลี่ยง่ายมากไม่ได้เป็นคราบ ไม่ว่าจะใช้นิ้วใช้พัฟอะไรก็แล้วแต่นะคะ สังเกตว่าต้องไม่ได้ใช้ทักษะในการที่จะต้องมานั่งตบนั่งลากอะไรเลยคือทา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 ไปก็สามารถเนียนได้เลย แล้วที่สำคัญคือ matte กำลังสวย ไม่ได้ matte แบบแห้งกรัก แล้วก็สบายผิวมากๆนะคะ ที่ดีมากๆคือมันไม่อุดตันผิวด้วยดังนั้น เราใช้ในบริเวณที่เราเป็นสิวได้เลย อย่างเช่นตรงเนี้ยของต้านเนี่ยสิวฮอร์โมนที่มันกำลังแบบปูจะระเบิดอะไรเงี้ย คือตัวเนี้ยก็สามารถใช้ทับได้เลย แล้วยังช่วยลดสิวไปในตัวด้วย เพราะว่ามีสารสกัดที่เราบอกเมื่อกี้เพื่อไปทำให้สิวเนี่ยมันมีความเงียบสงบลงนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาอีกข้างหนึ่งนะคะ เพราะเราจะทาข้างเดียวก็ไม่ได้นะคะ จริงๆ ใครที่ใช้ยารักษาสิว แล้วก็บริเวณช่วงตรงเป็นสิวมันจะแห้งใช่ปะตัวนี้ก็ทาได้เลย ไม่ได้ทำให้ตรงนั้นลอกหรือว่าเป็นขุย แล้วที่สำคัญคือเธอดูว่ามันปรับให้มันสว่างขึ้นหนึ่ง step ก็จริง แต่ไม่ใช่เป็นสว่างที่วอกลอยอะเป็นสว่างที่ทำให้ผิวดู glow ขึ้น ซึ่งอันนี้ดีมากนะ ถ้าใครเป็นคนผิวแห้ง แนะนำว่าไม่ต้องลงแป้งต่อก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้แค่คุณ The Original ของเราอย่างเดียวแล้วก็ออกบ้านได้เลย แต่ถ้าใครผิวมันก็อาจจะ set up ด้วยแป้งฝุ่นนิดหน่อยก็พอ ไม่จำเป็นต้องเป็นแป้งผสมรองพื้นอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ตบๆไปแอบอ่านหลังซองเมื่อกี้นะคะเขามี salicylic acid ใส่มาด้วย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัวเนาะเกี่ยวกับเรื่องทำให้ผิวมีความแข็งแรงมากขึ้น ตรงไหนที่อยาก tap เพิ่มก็บุบเพิ่มได้เลย เช่นอาจจะแบบอย่างตาตรงนี้จะมีรอยสิวชัดหน่อยก็เพิ่มตรงนี้ แนะนำว่าแตะๆแล้วทิ้งเอาไว้แป๊บนึงอย่างนี้ แล้วค่อยมาเกลี่ยนะ มันจะทำให้ตัว บี บี มันติดกับผิวมากขึ้น ไม่ควรจะบิวเพิ่มทั้งหน้า เพราะ texture ผิวที่มันกำลังสวยๆ มันจะหายดังนั้นก็เอาแค่นี้หน่อยค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะอันนี้ให้ดูผิวนะคะ after หลังจากการลงคุณ The Original เนี่ยค่ะ Anti Acne บี บี Cream ก็คือให้ดูเลยว่า smooth ซีบีนะ มันมีความแบบว่าสำหรับต้ารู้สึกว่าต้าชอบ finish แบบนี้นะคะ แต่มันไม่มันนะ นี่คือมันเซตตัวแล้วคือมันแห้งไปเลยนะเนี่ย ถ้าใครอยากให้มัน matte จริงๆเขามันเป็น finish matte เนาะ แนะนำว่าอาจจะทา skincare น้อยลงหน่อย แต่ว่าคุณต้าชอบผิวที่มันมีความดูสุขค่ะภาพนิดหนึ่ง ใครชอบความ matte ที่กำลังพอดี ไปลองดูกันได้สำหรับคนเป็นสิวจริงๆ ไม่จ้อจี้นะ โดย Original เขาอยู่มานานแล้วนะคะ แต่ว่านี่คือสินค้าออกใหม่นะคะ และขายถูกมากคือซองละ สี่สิบเก้า บาท แต่ใช้ได้จริง แคปจอไว้ แล้วก็เอาไปซื้อกันได้นะคะ ซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อคุณหมายเลขเจ็ดตื้อดือตรงนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปลงแป้งต่อดีกว่า เพราะว่า ผิวคือสวยเวอร์ดังนั้นดิฉันจะลงแค่แป้งฝุ่นกุ๊กกูพอนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าอะไรมากมายเพราะเดี๋ยวผิวมันปูมาสวยแล้วไงเข้าใจปะไม่จำเป็นต้องโกรธใครนะคะ อ่ะลงแป้งอันนี้ก็เป็นแป้งกระป๋องธรรมดาเธอลงแป้งนิดหน่อยพอไม่จำเป็นต้องลงแป้งเยอะถ้ารู้สึกว่าตรงไหนยังมีความมันอยู่ก็ค่อยมาซับก็ได้นะคะแต่ว่าคุณ the original เขาบอกว่าคุณมันดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงสวยเลยแล้วไม่เวอร์แล้วคือแบบสว่างขึ้นหนึ่ง step แบบดูดีมีระดับลงแป้งแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวเราไปแต่งตากันดีกว่านะคะวันนี้เราจะเป็น feel เกาหลีมีความ autumn winter ต้อนรับหน้าฝนคนเหงาปีนี้เราก็โสดอีกแล้วเกี่ยวอะไรวะเออแต่ว่าเป็นการแต่งหน้าเพื่อให้ดู feel แบบอบอุ่นหัวใจนิดนึงเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า look วันนี้จะออกมาเป็นยังไงจ้า อ่านี่งานตาแอบไปแต่งมาหนึ่งข้างนะคะก็จะเป็น feel แบบว่าออกแนวส้มน้ำตาลแล้วก็มีติดแดงนิดหน่อยอันนี้ต้าว่าเป็นโทนที่ทุกคนน่าจะแต่งแล้ว enjoy แล้วก็น่าจะแต่งง่ายๆไปได้ทุกงานทุก look อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็กำลังพอดีนะคะทุกอย่างเราจะใช้ในราคาหลักสิบหมดทุกคนอาจจะงงว่ามันมีหรอมันมีนะเว้ยเอาจริงๆมันมีเครื่องสำอางหลักสิบเยอะมากเดี๋ยวต้าจะใส่ชื่อเครื่องสำอางเอาไว้แล้วก็ราคาห้อยท้ายเอาไว้นะคะทุกคนจะได้รู้ว่าแต่ละชิ้นราคาเท่าไหร่นะคะเราจะได้ไม่เสียเวลาในการพูดชื่อของมันออกมานะคะอ่ะแล้วแรกเราจะใช้อันนี้นะคะของมองแรงซึ่งแบบลดราคาเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ใช้สีคุณสองคนนี้ก่อนผสมกันผสมนิดนึงเพื่อไม่ให้มันชมพูเกินไปเพราะว่าต้าไม่ได้อยากให้ตามันดูชมพูขนาดนั้นนะแล้วเราก็จะทาให้ทั่วเปลือกตาเลยจ้า คือถ้าใครจะแต่งเบามากกว่านี้ก็ได้นะคะอาจจะไม่ต้องทา glitter ข้างบนหรือว่า shimmer อะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าก็มันก็จะอาจจะโดดเด่นเด่นดื่นดันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยทาที่ตาล่างด้วยนะคะ จากนั้นก็จิ้มคุณสีอ่อนที่สุดเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆ blend นิดนึงนะคะเพื่อให้สีมันมีความนัวๆไม่กองกันเกินไปจากนั้นใช้สีอันนี้ออกส้มชานมน้ำตาลอะไรประมาณนี้นิดนึงนะคะเพื่อเบรกไม่ให้มันชมพูชมพูลงสีไปเลยให้ทั่วๆนะคะทุกคนจะบอกว่าเอาแล้วทำไมต้องลงสีชมพูเมื่อกี้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเวลามันเป็นสีน้ำตาลอันนี้เดี่ยวๆมันก็โอเคแต่ว่าพอมันมีชมพูมาเจือร่วมด้วยนิดหน่อยมันจะทำให้สีมิติมันสวยกว่าเดิมนะคะแล้วก็ลามมายันข้างล่างนิดนึงแล้วก็ฉีกออกแบบนี้ พยายามดึงให้มันตรงออกมานะคะแล้วก็ blend อีกเหมือนเดิม นี่ประมาณนี้ง่ายปะจริงๆถ้าใครจะจบแค่นี้ก็ได้นะแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ก็ได้แต่ว่าเราอยากได้ความโดดเด่นนะคะดังนั้นเราก็จะลง shimmer จะใช้สีทองก็ได้แต่ว่าสีแดงก็เพิ่มกิมมิคได้ดีนะคะใช้นิ้วในการทามันก็จะทำให้ shimmer ของเรามันสวยขึ้นถ้าใครตาสองชั้นหลบในเหมือนตาที่แบบเวลาลืมตาปุ๊บหายไปหมดเลยแนะนำว่าเวลาเราทาพวก shimmer หรืออะไรแบบนี้ค่ะพยายามให้มันเลยขึ้นมาสูงเหนือรอยพับตาประมาณหนึ่งไม่งั้นคือมันจะไม่เห็นอะไรเลยนะพอลืมตาปุ๊บมันจะได้แบบเห็นปะ พอดีไม่งั้นถ้าไม่ทาปุ๊บมันหายโบเบนะจากนั้นนะคะ dolly ปลอมเราก็ต้องกำเนิดเพราะว่าเราอยากดูน่ารักสุดสิปิเราใช้สีน้ำตาลอันนี้นะคะผสมกับสีน้ำตาลอันที่เราทาเปลือกตาไปเมื่อกี้เนี่ยผสมเคาะๆให้มันเท่าๆกันแล้วก็อย่าลงสีน้ำตาลหนักจนเกินไปอ่ะค่อยๆขีด อ่ะเราก็ได้ dolly ปลอมๆกุ๊กกูมาหนึ่ง จากนั้นใช้สีน้ำตาลเดี่ยวๆ ลงช่วงหางตาล่างนะคะ เราจะ blend break แบบดึงตรงออกมาแบบนี้นะคะ ไม่ต้องถึงขั้นแบบดึงแรงมาก เพราะไม่งั้นพอมันเป็นเส้นชัดมากมันอาจจะทำให้ดูแข็งมากจนเกินไป เป็นเหมือน waterline นิดนึงเพื่อให้เห็นว่าเรากำลังฉีกตามันออกมาอีกนิดนึงนะคะ อืมประมาณนี้พอ จากนั้นเก็บงานนิดนึง ใช้อายแชโดว์อันเดิมนะ อันนี้สีนี้อันเดิม เก็บในช่วงที่บางที shimmer มันเกินขอบมากจนเกินไปนะคะ บางคนที่แต่งหน้าแล้วแบบทำไมเวลาเราทา shimmer แล้วมันดูเปื้อนจังเลยอะไรเงี้ย บางทีมันอาจจะกระจายมากจนเกินไป ไม่มีกลุ่มมีก้อน มันก็เลยทำให้ดูเปื้อนนะคะ แล้วเราต้องเก็บงานด้วย จากนั้นตาล่างเราก็จะใช้ช่องที่เป็นคุณ shimmer แบบนี้จะออกแนวแชมเปญขาวๆนิดนึง ในการทำน้องถุงใต้ตุยของเรา แล้วก็เหมือนเดิมปัดออกนิดหน่อยในส่วนที่เราไม่ต้องการมันนะครับง่ายปะทีนี้การกรีดอายไลเนอร์แนะนำว่าให้ลากเส้นตรงเลยไม่หักไม่งอ ตรงแบบที่ว่าบางทีอาจจะโค้งลงด้วยซ้ำนะคะพอเวลาเราลืมตามันจะได้เส้นที่กำลังตรงพอดีแบบนี้ แต่ถ้าใครตาเชิดมากๆ อาจจะต้องยิ่งทำให้มันดูตกลงไป แต่อย่างต้านี่คือตามันย้อยอยู่แล้ว ก็เลยจะขีดตรงธรรมดานะคะ วิธีการก็คือวางกระจกต่ำๆแบบนี้นะทำเงี้ยแล้วก็ลากเลย พยายามตั้งให้ตรงแบบนี้แล้วก็ขีดเลย จบแล้วก็ค่อยเติมในส่วนที่เหลือนะคะ ตรงช่วงบริเวณขอบตาเนี่ยแนะนำว่าให้พยายามชิดขนตามากที่สุด เพราะว่าเวลาเราตาสองชั้นหลบในเนี่ย ถ้าเรายิ่งกรีดอายไลเนอร์หนาๆ มันจะยิ่งไปกินพื้นที่ลูกตา แล้วมันก็จะยิ่งแคบลงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเติมหาง ตรงนี้จบแค่ตรงหางตาจริงก็พอนะคะ ไม่ต้องแบบว่าลากไปอย่างนี้นะไม่งั้นเส้นมันจะหนาเกินเด้อ เห็นปะคุณจะได้เส้นไลเนอร์ที่มีความตรงเลย จากนั้นปัดมาสคาร่านะคะ เดี๋ยวนี้มาสคาร่าเป็นซองเยอะแยะเนาะ เลิศเวอร์ไม่ไหว ปัดไปเลย แล้วก็เดี๋ยวเราติดขนตาปลอมกัน ซึ่งขนตาปลอมที่เราใช้ก็เดี๋ยวนี้มีขายขนตาปลอมแบบ เก้าสิบเก้า บาท เลิศมาก แปดสิบเก้า บาท ติดเลย วันนี้เราจะเลือกความแบบว่าหวานกลาง ชี้กลาง เน้นตรงกลางตา ตาจะได้แบบว่าซุบซีบเอ้ยเบลเบลจริงๆ ใครขนตายาวแล้วจะไม่ติดขนตาก็ได้นะ แต่ว่ายายบาร็อคต้า มันไม่มีขนตาดิ อุ้ยหวานเจี๊ยบหวานจอย ติดขนตาปลอมพอมันใกล้จะแห้งก็อย่าลืมดัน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 ขึ้นแบบนี้นะ มันจะทำให้ขนตาเราเชิดขึ้นนะคะ จากนั้นระหว่างรอกาวแห้งนะคะ ก็มาเก็บในส่วนที่เหลือ เช่นพวก glitter ทั้งหลายที่มันไม่ค่อยรักดีของเราก็ปัดปัดออกนะคะ แล้วก็พวกสีที่มันยังไม่พอดี เช่นแบบว่าเอ้ยมันยังขาดตกบกพร่องตรงนี้อ่ะปัดหน่อยปัดนิด แล้วก็ต้าจะเอาสีน้ำตาลในช่องเดิมอันเดิม มาเติมตรงทับหางเส้นไลเนอร์นิดนึงให้มันดู flow นะคะ มันจะได้ดูไม่แข็งทื่อจนเกินไป ทับนิดเดียวจริงๆปุ๊บแล้วก็ตวัดออก มันก็จะมีความนวลขึ้น flow ขึ้นนะคะ อาจจะเป็นจุด point ที่แบบไม่ได้จริงจังมาก แต่ว่าถ้าทำมันก็จะเห็นความแตกต่างว่ามันจะไม่ได้แข็งขนาดนั้นตั้งแต่แรก แล้วก็พอขนตาปลอมมันเริ่มเซ็ตตัวนะคะ ก็เก็บด้วยมาสคาร่านิดนึง เพื่อให้ฝุ่นฝุ่นอะไรที่มันเกาะๆอยู่ก็ออกไปนั่นเอง แล้วก็เก็บงานนึงด้วยการเอาอายไลเนอร์นะคะ มาจัดการเก็บต่างๆ เพื่อให้งานมันเนียบนี้ แล้วก็ ดัดขนตาค่ะ นี่งานตาเราไม่ยากนะ เพลินๆง่ายๆ มากันที่งานคิ้ว อันนี้ต้าก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่ซื้อในร้านสะดวกซื้อเหมือนกันนะคะ ก็ราคาเดี๋ยวนี้ดินสอเขียนคิ้วก็ไม่แพงเนาะเจ็ดสิบกว่าบาท แปดสิบกว่าบาทก็มีนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบสองหัว ก็เดี๋ยวต้าจะใช้ทั้งสีอ่อนแล้วก็สีเข้มแล้วก็เขียนไปเลย จะลงสีอ่อนลงไปก่อนครับ ไม่ได้มีการเพิ่มเติมอะไรมากมาย เพราะว่าจริงๆลุคนี้คิ้วเราไม่ต้องไปแบบอะไรกับมันมากนะคะ หรือถ้าใครอยากจะประหยัดงบลงมาอีก จะใช้อายแชโดว์สีเดิมมาเขียนก็ได้เหมือนกันนะ แล้วก็ลงสีเข้มเติมเต็ม แล้วก็ใช้ด้านหัวแปรงที่เขาให้มาด้วยนะคะ ก็เกลี่ยหรือว่าถ้าใครขนคิ้วเต็มอยู่แล้วไม่ได้อยากเขียนคิ้วเลยก็แนะนำว่าเอามาสคาร่าที่เราปัดขนตาเมื่อกี้ปัดอย่างเดียวก็ได้นะ แต่ว่าอย่างต้าคือตัดขนคิ้วข้างหลังออกไปแล้ว มันก็เลยต้องเติมไปนิดหน่อยนะคะ จริงๆไปพยายามหามาสคาร่าคิ้วที่ราคาหลักสิบอยู่แต่หายากมากก็เลยแบบพ่ายแพ้ไปใช้ดินสอเขียนคิ้วอย่างเดียวก็ได้แล้วก็ใช้คุณอายแชโดว์คนเดิม ถามว่าใช้ทำไม เวลาเราผสมกันอะมัน bleed สีออกมาให้เป็นสีที่น้ำเป็นน้ำตาลอ่อนกำลังสวยได้เว้ยแล้วมันดีมากทุกคน มันเป็นเรื่องของการผสมสีนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะ แล้วเราจะได้สีคิ้วที่มันอ่อนกำลังสวย แล้วก็เข้ากับอายแชโดว์ด้วยนะ เห็นปะสีคิ้วออกมาเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนๆกำลังดีนะคะ ใครจะเก็บคิ้วก็ใช้ The Original เลย Anti Acne บี บี Cream ในการเก็บได้นะคะ แบบนี้ เออ จบงงจบงานตานะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทาแก้มกันดีกว่าค่ะ มาถึง shading เราจะใช้สีอารมณ์ประมาณนี้นะคะ น้ำตาลอ่อนๆนิดนึง เพราะว่าต้าไม่อยากให้มันเข้มมากแล้วลุคองค์รวมทั้งหลายสุดท้ายมันก็ดูเข้มไปหมดนะคะ เราสามารถ apply เอาอายแชโดว์มาทำ shading ก็ได้อย่างนี้อ่อนๆนิดนึงให้องค์รวมทั้งหมดอะเป็น feel แบบคนผิวอ่อนมีเฉดหน่อย ใครจะผสมสีชมพูนิดนึงก็ได้เหมือนกัน เพราะว่าเคยบอกไปแล้วว่าการผสม shading ให้เป็นสีชมพูมันจะทำให้หน้าผิวเราดูสว่างได้ดีนะคะ เป็นดู cool tone ด้วย แต่วันนี้เราอยากให้มัน warm tone หน่อยเราก็เลยแบบน้ำตาลล้วน ใครจะทำตรงหัวตาให้เป็นสีวาวๆก็ได้นะ แต่พอเอิญต้าต้าไม่อยากให้มันดูเยอะมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็กรอบหน้าต่างๆ เอาพอเป็นพิธี เพราะต้ารู้สึกว่ามันไม่ต้องแบบเหลาให้หน้าเล็กขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่มีแสงและเงาไม่น่าแป้นเกินก็พอ อืม ประมาณนี้นะคะ ส่วนสีแก้มต้าแอบอยากให้มันมีความบ่มมันนิดนึงนะคะ ก็เลยเลือกใช้สีประมาณแบบนี้ ซึ่งลองทาเรารู้สึกว่ามันเข้าได้ดีกับสี makeup ด้วย แล้วก็มันดู autumn ดี ดูเย็นดีนะคะ เราก็จะใช้แปรงของเราเนี่ยแหละในการจุ๊บจู่ของมัน จุ๊บจู่คืออะไรวะ จุ๊กจิ๊ก เออ ขึ้นมานะคะ วิธีการลง จริงๆ คุณจะลงหน้าแก้มแบบนี้ก็ได้ หรือจะลงโหนกแก้มก็ได้ แต่ต้าอยากมีตรงนี้ ฉันอยากมีเธออยู่ตรงนี้ เออ เห็นป่ะ สีมันจะมีความแดงบ่ม autumn นิดนึง เธอต้องเกิดที่ประเทศที่อากาศติดลบห้าอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยๆกระจายไปนะคะ พยายามอย่าต่ำกว่าใต้ปีกจมูกเด้อ ไม่งั้นมันจะดูห้อยเกิน เฮ้ย ดูสุขค่ะ ที่เหลือก็คือเอาพวกที่มันติดแปรงนิดหน่อย แล้วก็ค่อยๆกระจาย แล้วก็ตรงจมูก จากนั้นใช้สีที่เราทาลูกตาเมื่อกี้จำได้ปะอันเนี้ย สะกิดนิดนึงช่วงบริเวณตรงประมาณหางตาตรงโหนกแก้มตรงนี้นะคะ ค่อยๆแตะๆใช้วิธีการกดนะอย่าสะบัดแรง มันเป็นเหมือน feel เชื่อมต่อแล้วมันจะได้ไม่ดูขาดหายไม่ได้ดูแบบอยู่ดีแบบมาสีแดงเลยจากนั้นก่อนจะทาลิปนะคะเราก็จะใช้แป้งกระปุกเหมือนเดิม ช่วงแรกเราลงแป้งแค่นิดเดียวเนาะดังนั้นเราก็จะกลบก่อน เป็นการเหมือนฟิลเตอร์บางๆอีกหนึ่งชั้น เพื่อเป็นการ set up ครั้งสุดท้ายด้วย หน้าแก้ม T-zone อะไรต่างๆที่ตอนแรกเรายังไม่ได้ลงไปขนาดนั้น รอบที่สองนี่คือก็ลงแบบเบาๆเหมือนเดิมนะไม่ได้เอาหนัก มันจะให้ feel ความแบบนัวๆ แล้วก็ทาคอด้วยค่ะ แต่เธอดูนะ บี บี The Original คือแบบเลิศเกิน เนียนเหมือนเดิม จากนั้นเราก็ยังใช้ palette อันเดิมนะคะ มันจะมีสี shimmer ที่เราทาใต้ตาใช่ไหม เราก็เอามาทาเป็นไฮไลท์ นิดหน่อยนิดหน่อย เอาแบบว่าพอกลุ่มกลิ่มหัวใจตมูกไม่แบน แล้วก็ตรงนี้ประมาณนี้นะคะ คือถ้าใครอยากเอาแก้มให้มันน้อยลงก็ได้นะ แต่ส่วนตัวต้ารู้สึกว่าพอมันแดงขึ้นมาหน่อยก็รู้สึกว่าเออดูมีอะไรดีนะคะ แล้วก็ทาลิป ลิปเราจะใช้สีออก base ประมาณนี้เออไว้ก่อน คือสังเกตว่าสีมันจะมีความส้มโทนๆเดียวกัน ลิงก์ต่อกันไปเรื่อยๆ แต่ว่ามากน้อยก็อยู่ที่ว่าเราจะลงไปนะฮะ เออ เป็นการปูสีปากนะคะ จากนั้นใช้อีกสีหนึ่งจะเป็นสีออกแนว nude nude แบบนี้นะคะ ทาลงไป เป็น feel jelly gloss นิดนึงนะอันเนี้ย ประมาณนี้นะคะ ใครจะทาหนักทาน้อยอันนี้แล้วแต่นะ จริงๆ นี่พูดเลย หรือใครจะทาแค่สีแรกก็จบก็ได้ แล้วตาก็จะตามด้วยสีชมพูอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้มันลิงก์กับสีตาเหมือนกัน ไม่ได้แบบว่าเป็นส้มโดดๆ แล้วก็ใช้นิ้วของเราหรือใครมีแปรงก็ได้นะคะ tap tap อย่างนี้นะ เพื่อ blend ไม่ให้ทุกอย่างมันมากหรือน้อยเกินไปนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทำพ่อทำผมแล้วเดี๋ยวกลับมานะคะ แบบอ่ะก็คือใช้ บี บี นี่ใช้ บี บี สิบเก้าบาท สวยนะสวยปะเฮ้ย สวยไหมเนี่ย
สวยค่ะ
เพื่อนไม่ตื่นเต้นเลย ทางหน้าวันนี้แต่งด้วยเครื่องสำอางราคาหลักสิบบาท ตอนนี้เป็นเวลาจะสองทุ่มแล้วนะคะ ก็คือสวยเหมือนเดิม
เป็นอะไร
ไม่เป็นไร เป็นเพื่อนคนสวยเพื่อนแฟนใจหย่อน
เขาสวยแล้วเนี่ย
หนิงพี่สวยไหม
สวย ใช้อะไรอ่ะ
ใช้ บี บี The Original ไง นี่มันเลยสวยขนาดนี้ ไม่ได้ขายนะ แต่ว่าพกมาด้วย พกง่าย นี่เดินไปซื้อข้างหน้าออฟฟิศได้เลย เขามีขายในเซเว่นอีเลฟเว่นจ้ะ ซองละสี่สิบเก้าบาท
อุ้ยถูกมากมันใช้ดีขนาดนี้เลยเหรอ
สำหรับคนเป็นสิวใช้เลย สวยไหม
สวยสุดๆ ที่หนึ่งสุด เพราะว่าเราใช้
บี บี The Original Anti Acne บี บี Cream สมมติว่าถ้าปิดกล้อง
โอ้อะไรของมึงเนี่ย แต่งอะไร รู้ตัวไหมว่าเป็นคนสวยเนี่ยเราอะ
ว้า ห้าทุ่มแล้วจ้า ให้ดูที่ค้างหายไปเพราะอะไร กินส้มตำแล้วก็เลอะเทอะเป็นเรื่อยๆนะคะ จะให้ดูว่าผลงาน The Original Anti Acne บี บี ของเรา มันแค่นี้เองเธอ กิ๊บเก๋ปะ สวยจิกวิกออกแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ ตอนนี้ขอตัวไปนอนละไม่ไหว อย่าลืมใครอยากซื้อ Original นะคะ The Original Anti Acne บี บี Cream บี บี รองพื้นสำหรับคนเป็นสิว ลดสิวได้จริง และที่สำคัญคือช่วยในการปกปิดด้วยบำรุงด้วยนะคะ ก็อย่าลืมไปดูกันได้ที่ร้านสะดวกซื้อหมายเลขเจ็ดราคาซองละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น ตอนนี้ดิฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะไปนอนหลับแล้วนะคะ บาย